สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับ ผมจะมาให้เทคนิคนะครับ ลดน้ำหนัก 10 กิโลง่ายๆ ภายใน 3 เดือน เพียงทำ4อย่างนี้นะครับ ก่อนเที่ยง ใช้คำนี้เลยฮะ แค่ท่านทำ4อย่างนี้นะ ก่อนเที่ยงนะ การที่จะลดน้ำหนัก 10 กิโลใน 3 เดือน ง่ายมากๆ และบอกเลยครับ มีคนทำได้มาแล้วมากมายครับ เพราะนี่คือ trick เล็กๆ น้อยๆ ในคลาสเรียน VIP ของผมนะครับ เอามาเผื่อแผ่กันบ้างนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ส่วนท่านที่สนใจที่จะไปลุย VIP Club ของเราไม่ว่าจะเป็น Healthy IF Healthy Keto นะครับ แล้วก็ Metabolic Flexibility ปรับระบบเผาผลาญให้ยืดหยุ่นตลอดชีวิตนะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่ 60% นะครับ และหลังปีใหม่นี้ขึ้นราคาเช่นเดิมนะครับ ไม่เคยลดลงมาอีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก่อนไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ก็ต้องบอกตรงนี้นะครับว่าการที่เราจะลดน้ำหนัก 10 กิโลเนี่ย ฟังแล้วดูยากเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยครับ เราต้องมี mindset แล้วก็มีการทำที่ถูกต้องแค่นั้นเอง ซึ่ง 10 กิโลใน 3 เดือนผมบอกเลยว่า ถ้าท่านยิ่งน้ำหนักเยอะนะ โคตร easy โคตรง่าย โอเค มาเริ่มข้อแรกกันก่อน ข้อแรกครับ เพียงแค่ท่านขยับมื้อเช้าให้สายไปกว่าเดิม ให้สายไปกว่าเดิม ถ้าเป็นไปได้ให้รวบมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะครับ มาทานราวๆ 10 โมงหรือ 11 โมง แค่นี้ครับ ท่านจะทำ IF โดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้จะทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานนะครับ แค่นี้เองนะครับ เพียงแค่ขยับมื้อเช้านะครับ ที่เร่งรีบของเรามารวมกับมื้อเที่ยงนะครับทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารแบบเต็มๆ ตอนเรารวมมื้ออาหาร เราสามารถกินได้โดยไม่ต้องนับแคลเลย แต่ต้องเลือกอาหารให้ถูกต้อง แนะนำ low carb high fat หรือ healthy ketogenic diet นะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 2 ครับ ในช่วงที่ท่านขยับมื้อเช้าเนี่ยไปรวมกับมื้อเที่ยงหรือตอนสายเนี่ยนะครับ หรือทานตอนสายเนี่ยให้ท่านดื่มนะครับ ชาหรือกาแฟในช่วงนี้ แต่ชาและกาแฟจะต้องเป็นกาแฟดำนะครับ ไม่ใช่ 3 in 1 ไม่ใช่ลดน้ำหนักอะไรทั้งสิ้น เป็นกาแฟดำธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ หรือชานะครับ ชาเขียวก็ได้นะครับ ชาดำชาฝรั่งได้หมดนะครับ แต่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สารทดแทนความหวานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เลยนะครับ มะนาวก็ไม่บีบนะครับ เพราะว่า เพื่อที่เราจะแบบลดน้ำหนักได้แบบจี๊ดๆเลย ตอนนี้เราค่อนข้างจะเคร่ง IF ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เติมเลยนะครับ สามารถดื่มได้นะครับ กาแฟ 1-2 แก้ว ชา 1-2 แก้ว สบายๆ มาต่อขั้นตอนที่ 3 นะครับ บอกเลยนะฮะต้องครบ 4 ขั้นตอนนะครับถึงจะมีผลดีฟังให้จบนะครับตั้งใจนะครับข้อที่3นะครับดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยนะครับ1ลิตรถ้าให้ดีนะครับ 1.5 ถึง 2 ลิตรก่อนเที่ยงถ้าท่านดื่มน้ำเปล่านะครับหรือน้ำแร่ได้ในขณะนี้นะครับดีสุดๆเป็นไปได้ผสมเกลือชมพูนะครับถ้าท่านทำ IF อยู่รสชาติปลาแรมปลาแรมนิดนึงสุดยอดนะครับเติม ACV ได้นะครับยิ่งแบบทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นระบบย่อยอาหารเราดีขึ้นความอยากอาหารลดลงการทานปริมาณอาหารลดลง 20-30% แบบ automatic นะครับมาต่อครับขั้นตอนที่4ครับอันนี้เสริมเข้าไปจะยิ่งลดน้ำหนักได้ไวขึ้นคือในช่วงที่ท่านยังไม่ทานอาหารเนี่ยท่าน IF มาตั้งหลายชั่วโมงตั้งแต่กลางคืนเนี่ยในช่วงนี้นะครับให้ออกกำลังกายได้เลยครับบางคนบอกไม่มีแรงแรกๆจะเป็นอย่างนั้นครับไม่ต้องห่วงเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานนะครับท่านสามารถออกกำลังกายได้แบบสบายๆไม่ว่าจะยกเวทไม่ว่าจะวิ่งหรืออะไรทั้งๆที่ท่านยังไม่ได้ทานอาหารและนาทีนี้แหละครับที่จะเผาผลาญไขมันของท่านให้สุดยอดแบบคูณ2ถึง5เท่าแบบง่ายๆเลยครับและนี่คือ4ขั้นตอนนะครับที่ง่ายสุดที่จะช่วยท่านลด10กิโลใน3เดือนโดยที่แบบท่านไม่ต้องไปเสียเงินอะไรมากมายนะครับโอเคนะครับตั้งใจนะครับตั้งใจให้เท่ากับคุณค่าในชีวิตของท่านครับคุณค่าในชีวิตของท่านราคาในชีวิตของท่านเท่าไหร่ตั้งใจเท่านั้นครับโอเคครับและใครสนใจอย่าลืมนะครับมาเจอกันในคลาสสนใจพิมพ์สนใจไว้ด้านใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือแอดไปที่ไลน์ @drtopstore ขอราคาพิเศษครับตอนนี้ลด 60% อยู่กำลังจะขึ้นราคาแล้วนะครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย